ลูกพี่
อืม
ได้ข่าวว่าลูกพี่ชอบออกกำลังกายใช่ปะ
อ่ะฮะทำไมอะ
ได้ข่าว ทุย
คุยอะไร เทคสอง
ลูกพี่
ฮะว่าไง
ได้ข่าวลูกพี่ชอบออกกำลังกาย
ใช่ก็ดูหน้าท้องสุดเซ็กซี่ดิ <laughs> เอาไหมเอาไหมเทคสามเทคสาม
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มา
วีตาโอ้
เอาไม่ต้องเล่นแล้วเหรอ <laughs> เราจะได้อัดไหมนะผู้จัดการ
ทำไมช่วงนี้วีต้าไม่ค่อยเห็นโฮริออกกำลังกายเลย
ฮอลลีไม่ได้ออกไปเพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานนั่งหน้าจออะไรเงี้ยคือรู้ตัวอีกทีมันก็แบบมืดค่ำแล้วอ่ะก็ว่างช่วงเย็นๆก็แบบไม่ได้อยากออกไปไหนแล้วแล้วก็พวกสถานการณ์โควิดกับอะไรหลายๆอย่างก็เลยโฮลี่ก็เลยไม่ค่อยเข้ายิมทั้งๆที่แบบปกติโคตรชอบไปยิมเลยแบบไม่ได้มันต้องมีหน้าท้องสุดเซ็กซี่
ไม่พอดีเลยวีต้านะ
ทำไมอะ
จะบอกลูกพี่ว่าลูกพี่ไม่ต้องไปยิมแล้วเว้ย
โอ้ย จริงเหรอ
มันมีเกมสนุกสนุกเกมหนึ่ง
<gasps>
เกมนั่นก็คือ Fitforce
Fitforce อะไรนะ
Fitforce
อ๋อไอที่มันเชื่อมกับใน
มาแนะนำ
Steam ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เกมนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าเล่นอยากเล่นนานมากเลยอะแต่ไม่มีโค้ดปลดล็อกว่ะ
เฮ้ยโค้ดปลดล็อกสมัยเนี้ยรู้เปล่าว่าแค่เข้าไปที่หน้าเพจคุณโฮรี่ลองไปดูสิ
เฮ้ย ดูแป๊บนะ เฮ้ยน่าสนใจเออเดี๋ยวปิดคลิปต้องบอกคนดูแล้วล่ะ
ใช่
จริงจริงจริง
เพราะฉะนั้น ไปลองเล่นกันก่อนบอกเลยว่าทุกอย่างเล่นง่ายมากคุณโฮรี่ต้องชอบใจแน่นอน
เปลี่ยนเสื้อก่อนได้ไหม
ทำไมเปลี่ยนเสื้อตั้งนานเนี่ยไปเปลี่ยน
เอาก็ไม่รู้ดิว้าย โอเคมาละชุดนี้ได้ไหม
ได้เท่สุดๆเลยบอกเลย
มันอยู่ที่คนใส่ ตอนโฆษณาต้องยิ้มไหม
ยิ้ม
รอ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างเกม Fitforce นะคะ วันนี้ที่ให้โค้ดมาลิโฮลิแล้วก็เพนกุมาลองเล่นกันดู ทุกคนอาจจะได้เห็นมาลิไลฟ์เล่นไปแล้ว วันนี้ก็จะมีคลิปของโฮลิแล้วก็จะมีของทางช่องเพนกุด้วย โดยหลังจากท้ายคลิปนี้จะมีการแจกโค้ดให้ร่วมสนุกกันที่หน้าเพจบล็อกคุงก็คือ Destination Project นั่นเอง เดี๋ยวยังไงจะบอกรายละเอียดตอนท้ายคลิปเนาะ Fitforce เนี่ย คุณสามารถโหลดมาได้ฟรีทาง Steam โดยคุณต้องใช้มือถือ Connect เข้าไป ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า อะไรนะวีตา Android โฮลิก็เป็น Android ยิง QR code เข้าไปเพื่อที่จะเชื่อมมือถือเข้าไปกับคอมพิวเตอร์
ลูกพี่ลูกพี่ กีตาร์ขอแบบคนที่จิ๋วได้ไหม
ต้องทำจริงเหรอ
จริง
ได้
หลังจากที่ยิงโค้ดเข้าไปผ่าน QR code ต่อเข้าไปใน Steam แล้ว จะมีด่านมากมายให้ทุกคนได้เลือกเล่น โดยด่านต่างๆ เนี่ยมันต้องเก็บเหรียญปลดล็อก แต่โค้ดที่เราจะให้พวกคุณเนี่ยมันทำให้ปลดล็อกได้ทุกด่านเลย
พอยังอะ
เฮ้ยคนดูชอบดูต่อ
คนดูชอบ คนดูชอบ
โดยเจ้าเกมเนี้ยมันมีทั้งแบบให้ออกกำลังกายเป็นโหมดปกติ แล้วก็มีแบบให้เขาเรียกว่าอะไรรถไฟกับบอสด้วย โดยวันนี้ HØRI จะมาลองเล่นให้ทุกคนดูนะว่ามันน่าสะเทือน
สะเทือนสะเทือนกระดองใจขนาดไหน เอาเป็นว่า สนุกจริงจริงจริงแอบเห็นวีต้าเล่นมาหลายวันแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไปคลุกเล่นอยู่ใต้โต๊ะอีกแล้วเหรอ
มิน่าได้เล่นกับเพลงกุด้วยนะ
ใช่ แล้วก็เกมเนี้ยมาเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ โดยการที่เหมือนแบบเอามือถือ2เครื่องเนี่ยมาสแกน QR code จากหน้าจอคอมอันเดียวกัน จากนั้นคุณจะสามารถแข่งกับเพื่อนได้เลยว่าใครมันเจ๋งเป้งทำมีมกว่ากัน เอาเป็นว่า เข้าลองไปเล่นเกมกันเลยก็แล้วกัน เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะคะ แล้วก็ออกกำลังกันไปประมาณ0นาทีกับ0แคลอรี่ โว้ย เนี่ยคือตัวของเรา นั่นก็คือตัวละครในเกมนะตั้งชื่อไว้ว่า 07 โอ้สุดเท่ไปเลย เป็นคุณลุงโอปป้า
Oh, wow.
number 7 คือตัวละครเนี่ย เราสามารถไปที่ inventory ด้านล่าง แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนอะไรให้คุณลุงกันได้นะคะ แต่ว่าคุณลุงนี้หล่อเข้มสุดเท่ไปแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น แล้วก็เนี่ย หน้าหลักเนี่ย มันก็จะมีการแจ้งว่าวันนี้เราออกกำลังกายกันไปเท่าไหร่ แล้วก็เผาผลาญกันไปกี่แคลอรี่แล้ว ส่วนโหมดด้านล่างตรงเนี้ย มันก็จะมี party mode ที่คุณสามารถเล่นกับเพื่อนได้ โดยการเอาโทรศัพท์อ่ะสองเครื่องมายิง QR code เข้าไปด้วยกัน ฉะนั้นคุณก็จะสามารถแข่งกับเพื่อนได้ว่าใคร burn มากกว่ากันนะคะ มีโปรแกรม ส่วนตรงโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็นบอกว่าคุณแบบอยากจะออกช่วงขาตรง bench leg หรือว่าตรง leg booster ก็คือมันจะสามารถแบบจิ้มโปรแกรมได้เลยว่าคุณอยากออกเป็นแบบไหน แล้วก็มีโหมดพิเศษก็คือ boss fight ด้วย แต่การที่จะเล่น boss fight ได้อะคุณต้องเล่นผ่านด่านปกติก่อน เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมีการบอกด้วยนะคะว่าคุณออกกำลังกายส่วนไหนไปบ้าง แล้วก็ถ้าสมมุติคุณสามารถ burn ได้ประมาณ 100 แคลอรี่ต่อวันก็จะมี daily bonus ให้คุณด้วยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถจับได้ว่าใน 1 อาทิตย์ หรือว่าใน 1 เดือน คุณสามารถ burn ไปเท่าไหร่ในวันที่เท่าไหร่มากแค่ไหน มาดูตรง home กันดีกว่าค่ะ ก็คือนี่ก็จะมี Classic Mode ซึ่งโค้ดที่ HØRI และบ็อกคุงจะแจกให้คุณเนี่ย คุณสามารถปลดล็อกด่านทั้งหมดนี้ได้หมดเลย มันก็จะมีระบุว่าอย่าง Flappy Dice เนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของ shoulder แล้วก็ back ก็คือช่วงหัวไหล่กับช่วงหลังของคุณในการออกกำลังกาย โดยมันบอกเลยว่า 2 นาทีเนี่ยจะ burn ได้ถึง 5 แคลอรี่ ถึงเหรอ แค่5เอง5แคลอรี่ ก็จะมี Rocket Squat โดยการเป็น burn ที่ leg แล้วก็ butt ก็คือที่ขาและก้นนะคะ มี Running Warrior Santa Express Climbing Jack Garage Factory Cutter Balloon Punch แล้วก็เนี่ยอีกมากมายเลยเอาเป็นว่า มาลองมาลองกันดีกว่า Rocket Squat ออกมา Squat ใช่ไหม มาเขาบอกว่า To play this game you need to wear the pants with a tight pocket ก็คือคุณต้องใส่กางเกงที่มีกระเป๋า นี่ไง มีกระเป๋าพอดีเลย หนีบได้ I'm ready let's go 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 ทำตามเรียบร้อย มาฮึบ ไงต่ออ่ะ เฮ้ยโอ้ย ต้องเก็บเหรียญใช่ไหม มันคือเหรียญหรืออุกกาบาตอะ ขึ้นดิ ขึ้นแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เด็กๆ ไปไปโดด อ๋อไม่ได้เรื่องเลย โอ้เหมือนข้อต่อหัวเข่ากำลัง ล้มเหลว <laughs> ล้มเหลว ล้มเหลวในการเป็นข้อต่อหัวเข่าอาจจะได้ยินเสียง ข้อเข่าก๊อบแก๊บอยู่ในอะไร เนี่ยเห็นไหม ขึ้นไปอีก ไอ้ลงไม่ขึ้นแล้ว โอ้ยได้โปรดโอ้โหแก่จริงๆแล้วนะเนี่ย ปวดเข่า โอ้โอ้ โอ้ชนทุกอย่างเลย บ้าบอเฮ้ยแต่ได้บีนะได้7แคล7แคลเองเหรอ ไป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  เอ้ยเอ้ยไอเสียดายของขวัญ <coughs> สวัสดีนะทุกคนวันนี้ซันต้าก็จะมาแจกของขวัญ อันนั้นอะไรอ่ะอ๋อเสียดายของขวัญหย่อนไม่ดูกาลเทศะเลยโอ้ยมือฟาด วันนี้ซันต้าก็มาแจกของขวัญให้สาวๆ <coughs> เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ รับไปรับ เอ้ยนี่สนุกอ่ะ จริง รู้สึกมีประโยชน์ต่อสังคม ไปไปไป โอ้โอ้ มาดิมาดิ หย่อนดิโอ้โหที่อย่างนี้เราไม่หย่อน เอวตัวไหนจะไล่มันออก ไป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  ได้จำไว้เลยเดี๋ยวโฮลี่จะกลับมาเล่นทุกด่านให้ได้ A อย่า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  Merry Christmas ทุกคน Merry Christmas ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าโฮลี่เกิดวันคริสต์มาสแต่ทำไมโฮลี่ต้องมาแจกของขวัญเขาวะ ต้องให้แบบคนจากทางบ้านโยนของขวัญขึ้นมาบนปล่องไฟ ได้โปรดได้โปรดได้โปรด หมดละจบละ โอ้โห ปวดแขน อุ้ยแจกได้ตั้ง93กล่องสุดโอ้เป็นไงล่ะแรงเอ็ดเลย นอนตาหลับแล้ววันนี้ ก็ได้30 coin 2 นาที6แคล6แคลอ๋อ6แคล Classic Mode Climbing Jack ทั้งแขนกับขามาดิก็มาดิคะ แค่นี้คิดว่าจะทำอะไรผู้เล่นระดับแรง S อย่างผมได้ล่ะ โอเคโอเคอย่าเฮ้ย โอ้ยสบายมากแค่นี้ โดดดิ ขึ้นดิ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  เหมือนเครื่องในกำลังกองรวมกันโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เมื่อกี้มันคืออะไร โอ้ยยากอ๋อมันคือระเบิด เฮ้ย ไปไปไปอย่านะอย่าหล่นนะหล่นนี่ด่าเนี่ย คุณลุงคุณลุงคุณลุง คุณลุงทำได้ ไปเลยคุณลุง โหกระจอกมากแค่นี้ขึ้นไปดิ ไม่เอาแล้วหลงเอาเหรียญเนี่ยไม่เอาแล้วขึ้นไปตัวบัส ลุง ลุง ลุงโคตรทรยศเลยลุงจิตใจลุงทำได้ทำด้วยอะไรโอ้โหเอ15แคล เป็น15แคล โอเค เดี๋ยวเราไปพูดถึงกิจกรรมของบล็อกคุงกันดีกว่า นึกว่าจะไม่เหนื่อย อ้อยแค่นี้คิดว่าจะทำอะไรผู้เล่นระดับแรง S อย่างผมได้ เอาล่ะทุกคน ก็สนุกกันเนาะใช่สนุกสนุกจริง <laughs> รู้สึกว่ากำลังมีกล้ามเนื้อตัวจิ๋วกำลังเบ่งบานในร่างกาย <laughs> อะไรกันเนี่ยโอเคก็มาเข้าสู่ช่วงแจกโค้ดกิจกรรมกันนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแบบรับโค้ดกันยังไงก็สามารถไปที่ ลิงก์ที่โฮลีทิ้งไว้ด้านใต้ของคลิปได้เลยนะคะเป็นลิงก์ตรงไปที่หน้าช่องของเขาเรียกว่าอะไรนะเพจของ Destinasia Project โดย ตอนเนี้ย Destinasia เนี่ยได้ร่วมจับมือกับ Fitforce อยากพาทุกคนมาร่วมสนุกกิจกรรมในการตั้งเป้าหมายออกกำลังกายเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือสโลแกนเขาคือ <coughs> New Year New You <laughs> ทำไมต้องทำเสียงเข้มก็คือสโลแกน New Year New You นะคะพร้อมลุ้นรางวัลโค้ด20 รางวัล แล้วก็ปลดล็อกมินิเกม Fitforce ทั้งหมดมูลค่า 413 บาท 20 รางวัลนี่คือเอาไปเลยฟรีๆเลย หมดแรงแล้ว <laughs> จริงๆเมื่อกี้แอบไปเล่นต่อมาคาใจมีด่านที่ไม่ได้ A อยู่ <laughs> ก็เลยเป็นสภาพนี้ก็คือโดยเงื่อนไขในการร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราอ่ะมีทั้งหมดแค่2ข้อทำง่ายมาก คือข้อ1เนี่ยเอ้าบอก2แต่บอกกุ้งเขียน3เอาใหม่มันมี3ข้อ คอมเมนต์ข้อ1เลยนะคะคอมเมนต์บอกเป้าหมายในการออกกำลังกายในปีนี้ของคุณส่วนข้อ2ก็คือกดไลค์เพจ Destinasia Project ข้อ3กดไลค์โพสต์นี้และแชร์เป็นโพสต์สาธารณะพร้อมติด #Destinasia Project S Fit Force ก็คืออย่าลืมไปออกกำลังกายกันเนาะ <laughs> ระยะเวลาการทำกิจกรรมนะคะก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31มกราคมโดยทางเราจะประกาศผู้โชคดีในวันที่5กุมภาพันธ์แล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้สุดเท่สุดจ้าบจ้าบทำมินสุดๆอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันในเพจ Fitforce เพื่อลุ้นรางวัลใหญ่อย่าง Apple iPhone 12 128 ใช่ป่าวะ128 กิกะไบต์แล้วก็นาฬิกาข้อมือของ Fitbit Versa 2 กันด้วยนะคะ ไม่ไหวแล้ว หมดแรงแบตหมดเหนื่อย <laughs> So hi, if you are interested in the game I just played before, it's super fun and super tired. Yeah, it's really good for exercising. So it's a Fitforce game that you can download for free on Steam. Then you can use your phone connected to the Steam, even on Android or iOS. By exercising in the game, you can collect some coin and then unlock the other match. But today, <laughs> me and Destination Project, we have a code for you. It's a free code and we have 20 of them. And to join this event, you have to go to Facebook fan page of Destination Project. I will leave you the link on the description below. And yeah, all the details are on the page. And to join the event, you have to comment on the post what is your goal of exercising in this year, because the slogan is New Year, New You. <laughs> Also, click like on the Destination Project. I would love that so much, and thank you. Oh, one more thing, you have to share the post and also share it as a public and put the hashtag Destination Project as Fitforce from today until the 31st of January, and then we will be announcing the winner on the 5th of February. So see you next time. <laughs>